ทำอยู่เป็นเดือน แม่อุ้มสุดภูมิใจฝึกน้องดิสนีย์ใส่แมสได้สำเร็จ เป็นสาวน้อยอารมณ์ดีเกิดมาเพื่อสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับครอบครัวจริงๆ สำหรับน้องดิสนีย์ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่สุดเซ็กซี่อุ้มลักขณาที่นับวันยิ่งน่ารักน่าชัง อย่างล่าสุดเนื่องจากสถานการณ์ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ก็ห่วงและสงสารลูกสาวจับใจ เพราะหวั่นติดเชื้อเข้าสักวันจึงหาทางป้องกันด้วยการแนะนำสอนลูกให้ใส่หน้ากากอนามัย แต่กว่าจะใส่สำเร็จนั้น เล่นเอาแม่อุ้มต้องปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว จนสุดท้ายก็ทำสำเร็จ และเกิดความเคยชิน แค่นี้แม่อุ้มก็เบาใจไปได้บ้างแล้วล่ะค่ะ โดยแม่อุ้มโพสต์แคปชั่นว่า มาดูเด็กเก่งใส่แมสกันค่ะ แม่ภูมิใจในตัวหนูจังลูก สอนยากมากกว่าจะยอม แต่พอเข้าใจแล้วก็ทำได้ เก่งมากๆค่ะ วิธีคือใส่ให้เขาดูว่าเราก็ใส่ แล้วบอกว่าถ้าหนูใส่แม่จะพาไปเที่ยวนะ พอเขายอมใส่ต้องพาออกไปจริงๆ ถ้าเขาดึงออกแม่พากลับนะ แล้วกลับเข้าบ้านเลย ทำแบบนี้วนไปจนกว่าเขาจะเข้าใจว่าถ้าใส่ได้จะได้ออก วนเป็นสิบรอบทำอยู่หลายเดือนกว่าจะมีวันนี้ แม่ต้องอดทนและไม่ยอมตามใจเขานะคะ สู้ๆคุณแม่ไปฝึกลูกๆกันค่ะ แฮชแท็ก มายดิสนีย์เบบี้เกิร์ล